สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพนะครับจะมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศกว่า สิบ ล้านคนให้ได้รับทราบกันนะครับก็ทราบกันดีนะครับว่าสำหรับเงินเบี้ยยังชีพนะครับที่ผู้สูงอายุได้รับกันอยู่ทุกวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดที่อายุครบ หกสิบ ปีนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้วก็จะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับซึ่งก็เป็นสวัสดิการสำหรับประชาชนที่รัฐบาลจัดหามาให้ในแต่ละเดือนนะครับซึ่งครั้งแรกนะครับผู้สูงอายุก็จะได้เงินนะครับเริ่มต้นที่หกร้อยบาทแต่ล่าสุดนะครับก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่าเงินบำนาญเดือนละ สามพัน บาทนั้นนะครับจ่ายได้จริงจ่ายได้แน่นอนก็เดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรหรือเห็นด้วยหรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สูงวัยเฮรอเลยบำนาญถ้วนหน้าเดือนละ สามพัน บาทยืนยันแล้วจ่ายได้จริงได้เงินแน่นอน ก็เป็นข่าวมาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก นี้เองนะครับ บำนาญถ้วนหน้า สามพัน บาทจ่ายได้จริงขึ้นภาษีลดงบกองทัพได้ หกจุดห้า แสนล้านบาทนะครับ เลือกตั้ง หกหก เดชรัตน์พรรคก้าวไกลประกาศก้าวบำนาญถ้วนหน้า สามพัน บาทจ่ายได้จริงใช้เงิน หกจุดห้า แสนล้านหาเงินจากการปรับขึ้นภาษีเงินได้ภาษีที่ดินลดงบประมาณกองทัพนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการสวนกระแสโดยแท้นะครับเพราะว่ายิ่งเข้าโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งแทบไม่มีพรรคการเมืองใดกล้าแตะนโยบายปรับขึ้นภาษีเงินได้เพราะมีแค่กระแสรัฐบาลจะปรับก็โดนถล่มทั่วสารทิศนะครับวันนี้ก็มีพรรคก้าวไกลนะครับเสนอปรับขึ้นเงินภาษีเงินได้นะครับภาษีที่ดินรวมแปลงรายแปลงนะครับเพื่อเอาเงินไปจ่ายนโยบายเอาใจคนแก่นะครับบำนาญถ้วนหน้า สามพัน บาทโดยดร.เดชรัตน์ สุขกำเนิดนะครับผู้อำนวยการ Think Forward Center นะครับกล่าวในวงเสวนาวิชาการนะครับถกความเป็นไปได้ต่อการจัดทำบำนาญแห่งชาตินะครับของประเทศไทยโดยจัดที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับโดยระบุว่าตัวเลขเงินบำนาญถ้วนหน้าของผู้สูงอายุที่พูดกันอยู่ขณะนี้ก็คือ สามพัน บาทนะครับซึ่งเข้าใจว่าเป็นระดับที่ทุกคนเห็นร่วมกันแล้วนะครับใช้งบประมาณราว สี่จุดสอง แสนล้านบาท หากจ่ายในอัตรา สามพัน บาทจริงนะครับจะช่วยให้ผู้สูงอายุที่อยู่ในเส้นความยากจนจากเดิม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสามารถลดลงเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ถ้าอัตรา สองพัน บาทจะเหลืออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในจำนวนเปอร์เซ็นต์ความยากจนที่เหลืออยู่นั้นนะครับก็เกิดจากหนี้สินตอนทำงานและตอนเจ็บป่วยเช่นภาวะติดบ้านติดเตียงนะครับซึ่งพรรคก้าวไกล ได้เสนอควรมีการจัดตั้งกองทุนเพื่อดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง โดยเก็บจากผู้สูงอายุจำนวน สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน จะทำให้ได้เงินจำนวนประมาณ สามหมื่น ล้านบาทสำหรับรองรับในส่วนนี้นะครับดร.เดชรัตน์นะครับยังระบุเพิ่มอีกว่ารายได้ที่จะนำมาสร้างระบบบำนาญแห่งชาตินั้นต้องใช้ช่องทางในการปรับภาษีนะครับดังนั้นคือ หนึ่ง ขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับผู้ประกอบการรายใหญ่ส่วนรายย่อยต้องลดลงจะนำมาสู่รายได้เรา เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับ สอง ปรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและการลดหย่อนภาษี สาม ปรับภาษีที่ดินแบบรวมแปลงและรายแปลงในส่วนนี้จะได้เงินราวนะครับ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท สี่ ปรับภาษีความมั่นคงนะครับเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะให้ได้เงินราว หกหมื่น ล้านบาท ห้า ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเช่นลดงบกองทัพควบรวมธุรกิจทหารซึ่งจะลดได้ประมาณ สองแสน ล้านบาทหากคิดคำนวณตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดร.เดชรัตน์นะครับยังกล่าวอีกว่าเราชอบเอาเงินไปทำบุญมากกว่าการจ่ายภาษีฉะนั้นการจ่ายภาษีตรงนี้ก็เหมือนเป็นการทำบุญที่มีความเสมอภาคและมีประสิทธิภาพมากที่สุดส่วนภาษีแวตนะครับภาพใหญ่ของประเทศเรายังไม่ไปพูดถึงยังไม่พร้อมเพราะเป็นเงินก้อนใหญ่เอาที่ได้กล่าวมาก่อนนะครับรวมๆแล้วสามก้อนก็จะได้เงินประมาณ หกจุดห้า แสนล้านบาทดูแลทั้งผู้สูงอายุเด็กเล็กและก็วัยทำงานนะครับผมคิดว่าคำตอบชุดนี้เราต้องทำให้คนไทยเห็นภาพว่าภาษีที่เขาจ่ายมามันกลับคืนหาพวกเขาอย่างไรการเสียภาษีที่เต็มไปด้วยความภูมิใจนะครับดร.เดชรัตน์ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับก็สำหรับบำนาญถ้วนหน้า สามพัน บาทนั้นนะครับแอดมินก็คิดว่าหากเปลี่ยนเป็นรัฐบาลอื่นนะครับที่ไม่ใช่รัฐบาลในชุดปัจจุบันนะครับก็น่าจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์นะครับร่างกฎหมายบำนาญก็ได้เข้าสู่สภาแล้วนะครับรวมไปถึงพรรคก้าวไกลนะครับก็มีท่าทีว่าจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งหากผู้สูงอายุนะครับได้เดือนละ สามพัน บาทแบบทั่วหน้าทุกคนแล้วนะครับก็คงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยานะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ